35อ๋อต้องสแกน บัง มันมาจากไหน เดี๋ยว แปลก พวกนี้มันไม่มีหน้าต่างหรอก มันไม่มีหน้าต่างหรอก มันไม่มีหน้าต่าง มันไม่มีหน้าต่างมัน ไหม้จากมันไหม้จากข้างล่างมันร้อนแล้วก็ควันมันใช่มันไม่มีที่ระบายหัวหน้า
ไม่มันเปิดระบบในอาคารเลย
ไม่มีอะไร ปรับไปก่อน ได้หมด ได้หมด มันจะเปิดทีละห้องนะ บัง เปิดทีละห้องเพราะว่าลมมันไม่พอ ครับ